โอ้ยบ่ผัน เสื้ออายทอจังใดก็ครอบครัวกันอย่าไปยุ่งน้ำเขาทอ
มันบ่ได้คือเขาน้องขั้นปากว่าน้องรู้แก่ใจน้องเห็นอยู่กับตานั่นนั่นนั่นสาวแพนเมื่อไหร่มันต้องเว้าเรื่องนี้ความรู้สึกแบบนี้มันต้องเว้าแพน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 เอื่อยไม่อยากสิมาบอกแพนเอื่อยว่าไอ้ผาเนี่ยมีพิรุธแปลกๆเพิ่นเจ้าชูนบ่เพิ่นย่ามเพิ่นเห็นแต้แว้ดเห็นสาวเรื่องไหมเพิ่นรู้สึกมันแบบมันสิเป็นกินนอกกินได้ไหมแพน
อือ
อีหลีทับไม่มันเบิ่ง
อ่ะไม่ไม่ไม่
บอบอบอข่อยว่าไอ้ผาน่ะเราเปลี่ยนไปแล้วเราบ่ได้เจ้าชู้คือแตะกี้เด้บ่มีหยังดอกเอื้อยคิดมากไปเอง
โอ้ยเสือมันก็คือเสือมันเคยกินเนื้อได้ไม่ต้องขาดเนื้อบ่ได้
โอ้ยข่อยบ่เชื่อดอกเอื้อยเว้าไปทั่วทีป
อื ม มึงน่ะเลิกปึกแต่แล้วพอมึงปึกจังเสียผัวมึงเลยย่างไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วแมนบ่
นะ
โอ้ย
โอ้ย หน้าไม่หยังเนี่ย
คือข่อยนั่งเหี่ยวอยู่แหม
เอาไปเนาะโอ้ย เดี๋ยวตัวนี้
โอ้ยแพนมึงก็หาเงี้ยวทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
เอ้าก็ข่อยย่างไปบ่ทันเนาะยุ่มไว้บ่อยู่
ผา เฮาสองคนน่ะก็คือพี่น้องกันล่ะสิมาถึกเนื้อต้องโตมาโอบมากอดแบบนี้บ่ได้เด้เพราะว่าชาวบ้านน่ะเขาสิเว้าพื้นเอาเธอเข้าใจที่เฮาเว้าบ่
เข้าใจอยู่ดอก
อืมเข้าใจเนาะซั้นอย่ามาถึกเนื้อต้องโตเฮาเด้อมันบ่ดี
ตาไม่เห็นกับตามึงออกไปออกไปออกไปนี่ผัวข้างนอกเข้าใจบ่ฉันโทรมาใส่อีกนึงนะเขาสี่กันแล้ว
เฮ้ยเว้าไปทั่วเนาะเขาบ่ได้มีหยังกันดอกเมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าเป็นพี่น้องกันแม่นบ่เนาะเนาะ
อืม
พี่น้องเขาจะแตกดิกูเห็นไหมอาจารย์
โอ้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 เย่โอ้ยผัวเขาเด้มันไม่ผัวมึงหาผัวไงผัวยึดทมโทษนี่ไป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 บ้านเลยไปเดี๋ยวนี้มึงอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนแหมอยู่น้ำกูคือแบบนี้มึงมามาเฮ็ด มาคืออันแน่แบบ
แพนอย่าไปเสือเด้อเอื้อยบ่เฮ็ดจังซั่นดอก
<laughs> ข่อยน่ะเชื่อใจเอื้อยกับไอ้ผาอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืมแม่นอย่าไปฟังความคนอื่น
ข่อยบ่เคยฟังความผู้อื่นเด้ข่อยบ่เชื่อที่เพิ่นเว้าดอกจั่งใดข่อยก็เชื่อใจอยู่แล้วข่อยฮักเอื้อยทั้งสองคนเด้อ
อื ม
อืมแม่นล่ะแพนน่ะก็เป็นน้องเอื้อยแล้วก็นี่ก็น้องเขยเอื้อยสิเฮ็ดแบบนั้นได้จั่งใด มันบ่ดีชาวบ้านเขาสิเว้าพื้นเนาะ
โอ้โห
นี่เด้อเด้งเอากินดีมีชัยนี่ไปผสมใส่น้ำขวดนี่เขย่าให้ละเอียดแล้วก็เอาไปผสมในแนวกินให้ไก่เด้อล่ะเด้อ
จะเอื้อย
จ้าเอาไปเลยอืม เฮ้ยไอ้ผา ไอ้สิออกไปไสนี่จ้า
ว่าสิไปหาแนวกินอะนะเพื่อจะได้อันปลาคอสักโตสองโตนะ
อ๋อบ่เอ้าแล้วไอ้ได้เอาแนวกินไปกินน้ำอยู่บ่
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวกินปลาก็ได้
เอ้าแล้วข้าวได้ไอ้สิกินจังใดอืมตอนเที่ยงข่อยก็สิออกไปวัดนำแหมเออเด้งลามานี่ เดี๋ยวตอนเที่ยงน่ะลาเอาข้าวกับแนวกินไปส่งให้ผาอยู่หน้าหน่อยเด้อ
ได้จ้ะ
อืม
ได้ปลาบ่พี่อ้าย
โอ้ยบ่ได้จักโตโอ้โหไปใส่เบิดปลาคอน่ะ แล้วเฮ็ดจังใดมันล่ะนะ
มอเตอร์ไซค์มันพังจ้ะก็เลยย่านมา
ย่างมา คันซั่นก็เดี๋ยวเอาจักรยานอ้ายเมื่อไปก่อนเดี๋ยวอ้ายย่างไปเด้อ
ได้จ้า
จ้า เอ้ย เด้อ เฮ้ยยังอ่ะว่าเฮ้ยยัง ตดใส่อ่านจักรยานบ่
เรามันเป็นจังใดอะจ๊ะ
เฮ้ยบ่ได้เด้นี่จักรยานนี่มีแม่ยานางเด้ตดบ่ได้เด้ขาดเด้
แล้วมันจะเป็นยังไงอะจ๊ะ
โอ้ยก็สิเข้าสิงอะดิ
เราจะเข้าสิงตรงไหนอะจ๊ะ
ตดมองใดก็เข้ามองนั่นล่ะเข้าไปนี่สิโพสวดพวกสี่นี่เป็นตาญาติตายพุ่นล่ะ
เราเดิงต้องทำยังไงบ้างอะ
ไหนวะ เอออ๋อ มันพอสิมีวิธีแก้อยู่หรอก
เรามันต้องแก้จังใดแล้วจ๊ะ
มันต้องอ่าเจาะหูไหม
ฮะโอ้
แมน
โอ้ยหยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พาไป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 เดี๋ยวก็หูเดี๋ยวก็หู
เราเราแม่เลยแม่อย่านั่งอะจ๊ะ
เอ้ยสร้างแม่ก่อนสร้างแม่ก่อน นี่นี่ เอา ถอดถอดเลย อ่าสินสิน อ๋อโอ้
เอ้าน้องเด้ง น้องเด้งเป็นยังนี่ขึ้นยางแบบนี้ ตะต้นย้อนแท้เนาะเป็นอีหยังคือแบบนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยเป็นหยังคือยางขาทางๆแบบนี้
ไปแก่คลั่มกับไอ้ผามาจ้ะ
แก่คลั่ม แก่แบบไหน
ก็ดึงไปตดใส่อานจักรยานของไอ้ผาจ้ะก็เลยต้องไปแก่คลั่มจ้ะ
ตดใส่อานจักรยานจังไหนบอกมาแบบละเอียดดู หา ได้ปลาหลายบ่
บ่ได้จักโตหายไปใส่เบิร์กับบ่ฮู้
โอ้ยยางมานี่รถเคียงพัง
ยางมา
อืม
สั้นๆกับ
เอาจากไปเด้อ
เออ เดี๋ยว เอายางไปก็ได้ เอ้ย แต่เบิร์ด ไอ้นี่อย่างนั้นเอาน่ะฮะ ขี่บ่
บอเขาตอน ตอนมันหลุดน้ำมันหน่อยเดียว ตอนมันหลุดน้ำมันหน่อยเดียว เจ้า
เจ้า บ่ไป บ่ไป
โอ้ยบ่ไปดอก
โอ้ย
สิเซ็นออกให้
โอ้ยบ่เอากูเป็นขี้ บ่เอา โอ้ยกูเสีย
ขันก็บ่ขันหัวก็บ่แดงแข้งก็บ่มี
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้
กินดีมีไส้กินแล้วไก่ขัน กินแล้วหัวแดง หัวไก่งอนไก่อันแดงอะนะกินแล้วไก่มีแห้ง ปีได้หลายน้ำพร้อมเด้ กินดีมีชัย
กินดีมีชัย มีส่วนช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับสัตว์ต้านทานโรค เพิ่มประสิทธิภาพให้อาหาร ลดความเครียดของสัตว์ทำให้สัตว์ได้น้ำหนักและมีคุณภาพ
เลี้ยงตะเข้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงม้า
กินดีมีชัย
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เลี้ยงหนูได้ไง
ให้กินดีมีชัย กินดีมีชัย ไบโอโพลิเมอร์เซลลูโลสเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพอาหาร
สำหรับสัตว์ทุกชนิด